สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ทีมงานโฮมโซล่านะครับหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับเราก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่ตำบลไทรงามนะฮะอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเมืองกล้วยไข่ นะครับที่นี่นะครับเป็นสวนของช่างชายนะครับตรงนี้เป็นบ่อปลานะฮะบ่อตกปลา นะครับแล้วก็บริเวณกว้างๆเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นนานะฮะก็ประมาณหลายสิบไร่อยู่นะครับ ก็เช่นเคยครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นสวนแล้วก็เป็นไร่เนี่ยมันเข้ามาลึกแล้วก็ไฟฟ้านะครับขยายเขตยังมาไม่ถึงนะครับ ก็มีความจำเป็นต้องใช้ในส่วนของน้ำนะฮะเกษตรกรนะฮะอย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะครับทำเกษตรเนี่ยทำนาเนี่ยนะครับน้ำเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับเป็นหัวใจเลยนะมีน้ำจะปลูกอะไรก็ได้ไม่มีน้ำนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้ำ เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเกษตรกรนะครับ นะวันนี้นะฮะถ้าเกิดจะขยายเขตจาก ในตัว ตลาดเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยนะฮะก็น่าจะร่วม2กิโลนะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วก็ยังต้องจ่ายค่าไฟรายเดือนอีกนะครับช่างชายก็เลยเล็งเห็นนะฮะในส่วนของพลังงานทดแทนนะครับให้เรา เข้ามาติดตั้งในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็หลังพายุโนอึลนะฮะก็ยังนะฮะสังเกตฟ้านะครับสังเกตฟ้า นะเมฆก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะฮะแดดไม่ค่อยมีนะครับสังเกตดูนะฮะ แดดไม่ค่อยมีนะฮะแดดน้อยมากก็ นะฮะ เรายังได้น้ำอยู่นะฮะยังไงเราก็ยังได้น้ำอยู่นะสำหรับ ทีมงานที่เราติดตั้งวันนี้เนี่ยนะครับเราเลือกเป็นแผ่นโมโนนะฮะ เลือกเป็นแผ่นโมโนนะครับเข้ามาติดตั้งให้ช่างชายนะฮะเป็นแผ่นขนาด340วัตต์จำนวน18แผ่นนะครับ ปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มขนาด5แรงม้านะครับ นี่เลยนะฮะสำหรับวันที่แดดอ่อนๆแบบนี้นะครับเมฆหนาๆน้ำที่ออกเป็นไงครับ นะฮะน่าชื่นใจนะครับน้ำที่ออกนี่แน่นๆท่อเลย นะครับตัวนี้เป็นปั๊มขนาด5แรงม้านะครับ3ใบพัดนะฮะเราหย่อนไปทั้งหมด7เส้นนะฮะ7เส้นก็ ประมาณ28เมตรนะฮะ28เมตรน้ำที่ออกนี่แบบแน่นๆท่อเลยนะเห็นน้ำแล้วน่าชื่นใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮะว่าปั๊มเนี่ย ทำงานกันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับก่อนจะไปถึงอินเวอร์เตอร์ดูก่อนนะฮะโครงสร้างของเรานะครับก็ติดตั้งมาตรฐานนะครับ ใช้เป็นเหล็ก นะฮะชุบซิงค์นะฮะเสาหน้า4นะครับแล้วก็ใช้เป็นตอม่อนะครับ นะงานของเราจะติดตั้งแบบนี้นะครับติดตั้งให้ได้มาตรฐานแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของระบบ ground นะครับ นะฮะกาวรักนะฮะตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้งไว้นะฮะกันฟ้า safety ไว้ก่อนนะฮะเหมือนใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์นะ safety ไว้ก่อนนะฮะเวลาระบบมีปัญหาก็ จะได้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ในส่วนของตู้ตรงนี้นะครับเราก็ นะครับเชื่อมโครงเหล็กนะฮะกันขโมยไว้ให้หน่อยนะครับกันขโมยไว้ให้หน่อยนะครับทำใส่บานพับไว้ให้เรียบร้อยนะครับอินเวอร์เตอร์ของเราทำงานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย นะครับสำหรับวันแดดอ่อนๆนะครับก็46เฮิรตซ์นะครับ46เฮิรตซ์ นะฮะแผงขนาดต่อโหลดก็600กว่าโวลต์นะครับ นะไฟออกมา300กว่าโวลต์นะกินกระแสอยู่ 7.8 แอมป์นะตู้ของเรามีอะไรบ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับระบบที่ใช้สลับ ไฟกับโซลาร์เซลล์ นะฮะก็สลับใช้โซลาร์เซลล์เครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้านะครับเอา นี่เลยนะครับเอาเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้าเข้าตรง L1 L2 L3 นี่นะครับ แล้วก็โยกสะพานหลังเต่าขึ้นไปข้างบนเปิดเบรกเกอร์ก็ใช้งานกลางคืนได้นะครับถ้าจะใช้เครื่องปั่นไฟจะไปต้องเร่งน้ำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เบรกเกอร์ DC นะครับเราก็เลือกใช้เป็นยี่ห้อซันทีเลยแพงหน่อยแต่ดีหน่อยนะครับมาตรฐานหน่อยนะครับได้คุณภาพหน่อยแล้วก็ Surge Protection นะที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ ตู้ของทีมงานเรานะครับก็จะมีในส่วนของ timer นะครับตั้งเวลาเปิดปิดตามเวลาที่ลูกค้าต้องการนะฮะไม่ต้องเสียเวลาคอยเที่ยวไปเที่ยวมาคอยเปิดคอยปิดนะฮะเปิดทิ้งไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเขาเปิดเองปิดเองนะฮะสะดวกนะฮะใช้งานง่าย นะครับ นี่เลยนะฮะเราก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากได้ไฟฟรีน้ำฟรีนะฮะจ่ายครั้งเดียวใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ25 ปีก็กริ้งกลางโทรกันเข้ามานะครับโทรมาที่เบอร์ช่างเอกได้เลยนะครับ เบอร์ 081-5968826 นะฮะก็โทรมาปรึกษาช่างเอกดูก่อนได้นะครับ นะฮะก็ทีมงานโฮมโซล่าหรือว่า MA Service ของเรานะฮะยินดีให้บริการทุกท่านนะครับหรือว่าจะเข้ามาเยี่ยมชมกันที่ร้านนะครับมีสินค้ามีอุปกรณ์พร้อมติดตั้งนะฮะสำหรับช่างหรือว่าท่านที่สนใจอยากจะเอาไปติดตั้งเอง ก็ ปรึกษากันเข้ามานะครับโทรกันเข้ามาหรือมาที่หน้าร้านได้เลยอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไป นะฮะน้ำฟรีไฟฟรีนะครับอย่าปล่อยให้แดดลอยนวลนะครับก็คลิกกลางกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับเกษตรกรแล้วก็ท่านที่สนใจนะครับขอบคุณมากครับผม